ด่วนค่ะศาลสั่งจำคุก หก เดือนน้องชายธนาธรไม่รอลงอาญาคดีติดสินบน ยี่สิบ ล้านเช่าที่ดินทรัพย์สินค่ะ วันนี้ค่ะศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการปราบปรามการทุจริตสามค่ะเป็นโจทก์ฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่สี่ประกอบมาตราแปดสิบสี่พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาตราหนึ่งสองสามทับห้าประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสี่เป็นการกระทำกรรมเดียวค่ะผิดต่อกฎหมายหลายบทสั่งจำคุกหกเดือนค่ะ นายสกุลธรค่ะประธานบริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดนะคะเป็นจำเลยซึ่งก็เป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าค่ะมีพฤติกรรมการกระทำความผิดค่ะติดสินบนเจ้าพนักงานและนายหน้าเป็นเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อเช่าที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สองแปลงในซอยร่วมฤดีและย่านชิดลมค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางถนนเลียบทางรถไฟย่านตลิ่งชันค่ะศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการปราบปรามการทุจริตสามเป็นโจทยื่นฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานบริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดเป็นจำเลยซึ่งก็เป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าค่ะในฐานความผิดเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้กระทำการและประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจูงใจให้กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และได้กระทำไปในฐานะเป็นผู้แทนนิติบุคคลและเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลกรณีนายสกุลธรค่ะมีพฤติการกระทำผิดติดสินบนเจ้าพนักงานและนายหน้าเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อเช่าที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สองแปลงในซอยร่วมฤดีและย่านชิดลมค่ะโดยวันนี้ค่ะจำเลยเดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยตนเองค่ะทั้งนี้ค่ะศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่สี่ประกอบมาตราแปดสิบสี่พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาตราหนึ่งสองสามทับห้าประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสี่เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทแต่ละบทมีอัตราโทษเท่ากันให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่สี่ประกอบแปดสิบสี่เพียงบทเดียวจำคุกแปดเดือนทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาค่ะมีเหตุบรรเทาโทษให้ลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด หนึ่งในสี่คงจำคุกหกเดือนค่ะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะศาลนัดสอบคำให้การของจำเลยนะคดีที่พนักงานอัยการปราบปรามการทุจริตสามเป็นโจทก์ฟ้องนายสกุลธรค่ะในฐานความผิดเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจในการกระทำและประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และเป็นผู้ใช้ ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจูงใจให้กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และได้กระทำไปในฐานะผู้แทนนิติบุคคลและเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลนั่นเองนะคะโดยในวันนั้นนะคะนายสกุลธรเนี่ยก็มาพร้อมกับทนายความมาเดินทางมาที่ศาลภายหลังเสร็จสิ้นการพิจารณาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะนายสกุลธรเนี่ยก็ได้ออกจากห้องพิจารณาแล้วแล้วก็เดินทางกลับขึ้นรถยนต์ออกจากศาลทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะต่อมาค่ะทางด้านของนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงค่ะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดในตอนนั้นนะคะได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวเนี่ยบอกว่าศาลได้อ่านแล้วก็อธิบายฟ้องให้นายสกุลธรจำเลยฟังนะคะแล้วก็ได้สอบถามว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธปรากฏว่านายสกุลธรค่ะแถลงให้การปฏิเสธต่อสู้คดีทุกข้อหานะคะสำหรับคดีนี้นะคะพนักงานอัยการปราบปรามการทุจริตสามค่ะก็ได้เป็นโจทก์นะคะยื่นฟ้องนายสกุลธรนะซึ่งเป็นจำเลยเนี่ยนะที่มีการติดสินบนจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็นายหน้าในการเช่าที่ดินจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ร่วมสองแปลงก็คือในซอยร่วมฤดีแล้วก็ย่านชิดลมนั่นเองนะคะโดยยื่นฟ้องนายสกุลธรต่อศาลอาญาคดีทุจริตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีไปนะคะอันนี้ก็เป็นบทสรุปก็คือศาลก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ